ให้ดู
วันนี้ผมมาที่โรงงานผลิตตู้ลำโพง WR วงเจริญมิวสิคครับผมนะฮะเสียบอยวันนี้ให้ผมมาทำอะไรหรือ
<laughs>
มีอะไรเด็ดไหมวันนี้
ครับ ไส้หมูครับ
ไส้หมูใช่ไหมไส้หมูย่างใช่ไหม
ครับ
พาผมมากินไส้หมูย่างอย่างเดียวนะ
ใช่ครับผม
โอ
มาหาผมต้องไส้หมูครับ
้ อ๋อวันนี้พามากินไส้หมูย่างเอาเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนอ่ะก่อนจะเปิดเพลงนี่ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
ครับผม อ๋อ <laughs> มารีวิวครับ <laughs> ไปช่วยใครกู
มาช่วยขายของ
ครับ
อยากขายของ
ครับผม
เป็นอะไรเนี่ยขายเองไม่ได้บ่
โอ้ย
วันนี้ อะไรส่งงานบ่
ครับส่งงานครับส่งงานชุด
ชุดเท่าไหร่
24 คูณ 24 ใบครับผม
ราคากี่แสน
800,000ครับผม
เฮ้ยเสียบอยถูกหวยได้นี่
ถูกหวยครับ
เฮ้ยรถใหญ่เลย
รถใหญ่ครับ
800,000ได้อะไรบ้าง
ได้ทุกอย่างครับเนี่ย
ทุกอย่าง
ครับ
เอ้าพูดสิทุกอย่างมีอะไรบ้างเอ้า
ครับ มี M
power amp ของตัวเอง
ครับผม MWR
ไหนตัวไหนบ้างอ่ะตัว
ตัวนี้ครับ4 Channel
ตัวนี้4 channel
10,000 คิว
10,000 คิว
ครับผม
วัตต์มันเท่าไหร่8 โอห์ม
ใช่ครับ8โอห์มที่อยู่ที่5,000นะ5,000กว่าบาท5,000กว่าจำไม่ได้
วัตต์โอ้ยวัตต์ power ของตัวเองจำไม่ได้เอาราคาดีกว่าราคา
ตัว 34,500 บาท
34,500 บาท4 channel
ครับผม
อ้าว2 channel อ่ะ
2 Channel อยู่ที่ 33,500 บาท
33,500 บาท
ครับผม
WR 14,000 ส่วน4
ครับผม
channel เป็น WR 10,000 คิว
ครับผม
ครับผม cross ดิจิตอล
ครับผม
cross ดิจิตอลราคาเท่าไหร่
19,500 บาท
ตัวนี้มีอะไรบ้างอะ
FIR ครับ
FIR
96K
96K
ครับผม
เข้าเท่าไหร่
เข้า4ออก8
เข้า4ออก8 โอ้คุ้มเลยเด้นี่
ครับผม คุ้มครับ
19,500 ครับผม ตู้ลำโพงที่จัดเซตวันนี้
ก็อยู่ที่ 8,200 บาท
พร้อมดัง
ความดัง เสียงกลางก็ครับ เสียงกลางก็12,000
12,000
ครับ
เป็นของ WR หมดเลย
ใช่ครับผม
ดอกก็ WR
ครับ WR
ตู้ WR ดอก WR
ครับผม ครับผม
ฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับได้
มา ฟังเสียง ก่อนจะกินไส้หมูนะ
ครับผมก่อนจะกินไส้หมู
มาฟังชุดนี้กันครับชุด800,000กว่าครับผม
ครับผม
បើសិនដល់បានត្រជាក់ត្រជាក់តិចណូបាទ។
เน มาเรียมเตียงอาดับเน คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยคนเขารบเจยยตาเน โอ้เลิกได้มาเรียมดับเน คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยคนเขารบเจยยตา งินเนจโกนโม โยโกนาโมเนปนาปนานี แสดงเอ้ย สดับอางาวสนาจง แต่ไงในโกนโมเนปนาปนา แสดงเอ้ย สดับอางาวสนาจง เนเปียตรามนาเตราเน คุณมนาย ยนเนยเปียตราอปงคงเอ โอเปียตรามนาเตราเย คุณมนาย ยนเนยเปียตราอปงคง จนนี้สดับอ่าง สดับอ่างเนวสนาจง แสดงเอ้ย จกมปันตุจนอปนางอาสา ตรโยนสดับอ่างเนวสันจง แสดงเอ้ย จกมปันตุจเนปนางอาสา โอ้กันตรึมกันนักมา เนทลาย อยู่เนยมันเศร้าใจ จะปันนา โอ้ จันเองขนากมา คุณมนายเอ้ย ยนเอ้ยมันเศร้าใจ จะปันนา ตอนนี้กุมปันโตจ จกกุมปันโตจเนปนาซา แสดงเอ้ย สดับอางาโนปานามโน ตโนจุกปันตุจเนปนาสา เสดงเฮย สดับอางานบานนามนางเอ ขอบคุณครับ
เอ้าขอบคุณเสี่ยบอยครับผมถูก หวยเบอร์ใหญ่ครับ
ถูกหวยครับ
800,000 กว่าบาท
แต่
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับเสี่ยบอยครับผม
ครับผมครับผม
ก็ขอให้ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ถ้าสนใจก็ติดต่อที่วงเจริญมิวสิกเนาะ
ครับผม
Facebook ภาษาไทย
ครับผม
ครับผมอ่ะฝากตัวเองนิดนึงอ่ะ
ครับผม
ฝากแบรนด์ตัวเองหน่อย
ฝากเบอร์โทรนะครับเนาะ
ครับ
0901816893 ครับผม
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 ถ้าใครสนใจ
เดี๋ยวนะครับ เอางี้ดีกว่าผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้แหละครับ FC ท่านใดที่ดูช่องบอง........ดำเนาะ ผมให้เสื้อไป2ตัว แล้วอยู่ที่บอง........ดำว่าใครดูคลิปผม ถามอะไรตอบอะไรก็อยู่ที่บอง........ดำเนาะเอาในคลิปที่ถ่ายไปเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะสะดวกกับ FC ถ้า FC เขาดูคลิปนี้อยู่แล้วเขาสนใจอะไรเกี่ยวกับของ WR ให้เขาทักหาเสี่ยบอยแล้วเสี่ยบอยค่อยแถมเสื้อให้เขาดีกว่าง่ายกว่า
ง่ายได้ผมก็แจกเรื่อยๆ <laughs> ผมแจกทุกคนแต่ส่วนมากก็เราไม่ค่อยได้โพสไม่ได้โพสอะไรคือผมแจกตลอดผมขายตู้ผมก็แจกแต่ถ้าพูดแบบแจกเดี๋ยวมันจะขอกันทุกคนไง
เอาแบบนี้ดีกว่าครับผมถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของ วงเจริญมิวสิกหรือ WR ของเสี่ยบอยก็ทักหาเสี่ยบอย ก็สั่งอะไรก็ ติดต่อเสี่ยบอยโดยตรงเนาะไม่ว่าจะเป็น
ได้ ครับ
rack ก็มี power amp แล้วก็
ครับ
cross digital
ครับผม
ตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับ network
ครับ
มีคร
มีครบมาที่นี้จบครับ
บแล้วเนาะ อยากได้ชุดของเซตของ WR ไม่ว่าจะ1x1
ครับ
2x2 4x4 8x8 6x6
ครับผม ครับ
จัดให้ได้หมด
ได้หมดครับตามงบอันนี้อยู่ที่งบลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมมีงบ เยอะผมก็จัดให้เยอะเงี้ยบางท่านก็ยังเช่นที่ล่าสุดเนาะงบ2
อ่ะ
คูณ 2ลูกค้ามีงบ45,000 เขาก็ถามก่อนว่าได้ไหมครับ
อ่า
ผมก็เลยว่าได้ผมก็ไล่ราคาให้เอาที่ตามงบลูกค้าอย่างนี้นะครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่า
อ่า
จะเอางบ ตัวเองมี20,000เงี้ยจะเอา5-6 หมื่นมันก็อย่างนี้นะครับ
ไม่ได้
นะครับนั่นนะ
มันก็ต้องตามราคา
ตามงบ ตามงบลูกค้าก่อน
ก็คือสมมติว่ามี30,000เงี้ยมัน
ครับจัดให้ได้หมด
ก็ต้องไล่ให้ดูว่าอะไรราคาเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็สเปคก็จะต่ำลงนิดนึงอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า
ตามสเปคเราครับ
ครับผม
ครับผมนั่นแหละ
ก็ตามนั้น
ครับผม
ครับผมมา ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ Facebook วงษ์เจริญมิวสิคครับผม
ครับผม
สำนักงานอยู่ที่โรงงานอยู่ที่บ้านโพนทองตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมอ่ะขอบคุณเสี่ยบอยครับผม
จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับผมครับผม